โอเค ก็ ปิดเสียงไปเลย ไม่รู้ติดลิขสิทธิ์หรือไม่อะนะ แล้วก็ขอกราบสวัสดี เห็นอันนี้เปลี่ยนไปผมลองใช้ตามใน YouTube มา ว่าแบบเราสามารถเอาตัวละครได้ แต่ผมทำทุกอย่างแล้วมันไม่ได้จริงๆ ก็เลยขออภัยที่มันไม่ได้นะ โอเคนะครับ ไปเราหาห้องเล่นกันเลย รอเข้าเกมนะฮะ อาจจะไม่ค่อยได้ทำเพลงแต่งนะฮะ เพราะทำไม่เป็น สารภาพจริงๆเลยคือทำไม่เป็น โอเค นึกว่ายังไม่ได้อัด นึกว่าคุยกับผี <laughs> ไม่ใช่ ตอนนี้ยิ่งตอนมืดอยู่ ถ้าแม่ปิดเน็ตนี่สวยเลย ทีเมทนะฮะ สีนี้ ไม่ต้องบอกก็รู้นะ มีห้องไฟ ใช่ปะ พอทำอย่างเงี้ยมัน ดูอ่านไม่ค่อยออก อ๋อ เอ้ย เดี๋ยว ใครวิ่งไปอ่ะ ผมว่าสีน้ำตาลอ่ะ เอาไงดี มันเป็นอย่างเงี้ยไปแล้ว โหวตเอ็ม <laughs> โหวตเอ็ม ไม่รู้จะโอ้นั่นไงว่าแล้ว นี่มาสุ่มโหวตมั่วห้องเนี้ย อันนี้ก็เปลี่ยนไปด้วย ออกเกมเนี่ย อ๋อ ไอสองคนนี้มันโหวตผม มันเป็น คู่หูอิมพอร์ตนี่นะ นี่เซิร์ฟเอเชียแล้วก่อนนะ เออ ช่างมันเถอะ ยังไงมันปรับไม่ได้ก็ปรับไม่ได้ นี่ เอาปรับได้เฉยเลย ปรับได้แล้ว แต่ไอ้ skin มันไม่ได้นะฮะ เอาเหลืออันเดียวอีก เอาเข้าดี ผมรอน้องโหลดมาเล่นกับผมนะ เอ๊ะ นี่ เนี่ย คือไม่ได้ใส่โค้ดแล้วนะ ไม่ได้ทำวันละ การคุยเหมือนเดิมไหม เหมือน
พี่มีน้องโหลดอมองอัสมาเสร็จแล้ว
ได้คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจอยห้องกับน้องแป๊บหนึ่งนะครับ
นี่ดูนี่
เดี๋ยวก่อนนะ
วินออก
อ้าว
คือเพื่อนออกคือพี่วินออกเก็บ
โอเคนะครับผมบัก เมื่อกี้ผมหลุดนะอ่ะ โอเคนะครับผมจอยเข้ามาเล่นกับน้องแล้วนะน้องเป็นสีแดงนะนี่
โอเคตอนนี้เริ่มเกมแล้ว
น้องเขาไม่ได้อัดคลิปนะครับน้องเขาแค่พูดเล่นๆไป เดี๋ยวไว้ไปตัดต่ออีกทีนึง มีแอปอัดคลิปแล้วก็ต้องมีแอปตัดต่อ
ของใครอะลูก
ของผม
เล่นกับใครอะ
เล่นกับน้อง
ได้เป็น impostor กับพี่วิน
เฮ้ยได้เป็นด้วยกันด้วยได้เป็นด้วยกันครับ อ้าวมาแล้ว
อ้าวมาเลย
เราหวังไว้ตั้งนานว่าอยากจะเป็นด้วยกัน สุดท้ายเกิดอะไรขึ้น เป็นด้วยกัน นี่ตัด โอเคตัดแล้ว มันแหลกๆฮะ
อันตูเลย
เฮ้ยน้องฆ่าแล้วเหรอ โอ้
ยัง
แหลกทำยัง ทำแล้วเหรอ
มาดิ เฮลิคอปเตอร์มา
โอ๊ยอะไรเนี่ยน้อง งอน
เออน้องคินเลิกเถอะเล่นแต่เกมอะ
เพิ่งจะได้เล่นเนี่ย
เล่นกับพี่วินอยู่
แล้วไปถ่ายคลิปมีคนอื่นด้วยเปล่าน่ะ เออพี่วิน
อุ้ยกดผิด
พี่วินมีคนอื่นเล่นด้วยเปล่า
ไม่ต้อง น้องบังพี่วินเอาไว้อะ
โอเคนะครับ
เมื่อกี้น้องบังศพ
มาว่ะ
น้องไม่ให้ใครเห็นศพหรอก เอาว่านะ
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย อ๋อคน report ไม่ได้พูดนึกว่าคน report พูดเอา
น้องว่า สีม่วงเป็นคนเอง
น้ องว่าพี่หลุด พี่หลุด
พี่วิน
ทำไมพี่เป็น impostor กับน้องอะพี่ชอบหลุด ทุกทีเลย เดี๋ยวให้น้องออกเกมแป๊บนึงนะ เดี๋ยวตัดไปตอนเจอกันเลยเนาะ โอเค เริ่มเลยว่าใครจะได้เป็น น้องห้ามบอกนะว่าน้องเป็นหรือว่าอะไรมันไม่งั้นมันไม่หนุก มาแล้วครับ ห้ามบอกนะว่าเป็นไร เงียบเลยครับ เงียบเลย
โห
อ้าว เฮ้ยเดี๋ยว หัวหน้าห้องนี้เขาปรับเป็นแบบนี้เลยเหรอ ไม่ต้องไปแก้ก็ได้มั้งเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว ดูน่าสงสัย มาทำตรงนี้ก่อนดีกว่า อุ๊ย ออกเกมอย่างนี้ก็หมูสิครับ มีใครตายเหรอ ยกเว้นคนออกเกมน่ะ
น้องคิดว่าสีนี้เป็นนะ
สีอะไรเอ่ย
สีไอ้นั่นเป็นคนทำ
สีอะไรอ่ะ
ก็สี เป็น
ตอนนี้ผมปิดเสียงอยู่นะ คนก็ไม่ได้ยินนะ
เราคิดว่า
ใครออกเกมเมื่อกี้
สีนี้มันเป็นคนทำแน่ มันเป็น impostor
แอดมิน map ของอันนี้อยู่ที่ใครไม่รู้นะฮะ ผมไม่เปิดเสียงนะฮะ ถึงแม้ Among Us เพลงจะไม่ติดลิขสิทธิ์ก็ตาม
มันเห็นเต็ม
ไม่เชิงเพลงดิ เป็น
เอาไอ้นั่นอยู่
ไอ้นั่นของเกม Music
แล้วมีใครโหวตน้องไว้เนี่ย ทำไมต้องโหวตน้อง มันไม่ได้เป็น impostor
คือไม่ใช่อะไรหรอก มันดังอะมันดังนะครับ ไปเริ่มทำ task ได้ แล้วเราห้ามพูดกันละ แต่ว่าพี่สามารถพูดได้เพราะพี่ต้องพูดกับคุณผู้ชม ผมว่านะน่าจะต้องมีคนคอมเมนต์ว่า เฮ้ยพี่ทำไมไม่ให้น้องพูดอ่ะ พี่พูดคนเดียวอ่ะ อะไรเงี้ย ฮาชิว มีเด็กฮาชิว คือผมทำไปมั่วๆมันก็ได้ เดี๋ยวมันก็ได้เองอะรอก่อน เอาเรามาทางนี้
40999.
อ้าว คอมพิวเฉยเลย ผมว่านะน่าจะมีบางคนรำคาญอะที่แบบไม่ให้น้องพูดแล้วผมพูดได้คนเดียว ว้าย เป็นปะเนี่ย ฝั่งนู้นทำยัง โอเค
เสร็จยังพี่วิน
เสร็จแล้ว
ปิดจะยัง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอตัดไปตอนทำ meeting room เสร็จเลยแล้วกัน เดี๋ยวมันนานเกินไป เอา เสร็จแล้วน้องเขาบอกว่าแหลกเมื่อกี้ แต่พอไฟดับก็ดีเหมือนกันนะมันไม่ค่อยแหลก เหมือนไอ้ห้องเนี้ย เหมือนไอ้ห้องเนี้ย ห้องรูปอะ
โอ้ โอ้ย หูแหลก
แหลกมาก ผมอยู่ห้องรูปดีไหมเนี่ย ดูเหมือนจะไม่มีท้าห้องรูปซะด้วย มีแค่ดาวน์โหลดหรือเปล่า มีดาวน์โหลดปะเอง น่าจะมีต่อสายไฟแหละ เห็นศูนย์ทับอะไรอยู่นั่นอะ
มันสองทุ่มครึ่งแล้วจะนอนแล้วพี่วิน
ว้าย นี่ไงคุณผู้ชมเนี่ย ไม่แหลก
พี่วินจะนอนแล้ว
อุ้ยแหลกแหลก น่าจะโอ้ย
มีคนเจอศพสีแดงใครอะ ใครเป็น
เฮ้ย โห
ใครครับ
triple kill เลยนี่ impostor 2 คน น่าจะ double kill แบบ
น้องว่า นะไอ้สีม่วงมันเป็น
โอ้ยน้องยิ้มเนี่ย น่าจะแบบ double kill แล้วอีกคนนึงออกหรือไม่ก็แบบเขาโหวตอะ เฮ้ย หรือว่า คนละ double kill ปะ แบบ impostor double kill แล้วก็ double kill เนี่ย ทำไมมีคนบอกว่าผมเป็นน่ะ ใครบอกสีนี่น้ำเงิน ได้โหวตสีน้ำเงินไปเลย มันบอกว่าพี่เป็นได้ไง
ใครเป็น
โหวตสิเพื่อน โหวตนะครับโหวต 7 6 5 4 3 2 1เอ้ยเอ้ยอ้าวเฮ้ยโหวตน้องอ่ะ
ไม่มีคนโหวตน้อง
แม่วินไม่เลิกใช่ไหม ถ้าไม่เลิกนอนหนึ่งสองคนนะ นอนกันสองคนนะ
โอเค เมื่อกี้คุยกับยายมานะฮะ เอามาทางนี้ทำไมวะเนี่ย เอาเฮ้ย อ๋อ นึกว่าค้าง ใครเป็นกันนะ
พี่วินต้องไปข้ามได้
ฝั่งนู้นทำหรือยังเนี่ย What the
มันศพพี่วินนี่
ผมว่าผมไปทำทาร์กดีกว่า
น้องเจอ น้อง
ห้องนี้
เห็นในสีม่วงมันเป็นแต่ทำไมมันไม่มันโหวตน้อง
อ๋อถังขยะ น้องรู้ด้วยเหรอ สีม่วงหมด ใครอ่ะ
เออ โหวตน้อง
อ้าวสี อ๋อ น้อง ผมว่าพวกเราตายกันหมดอะ นั่นไง ไป ไม่เจอศพก็ตายอะ บอกเลย นี่ผมพูดจริงๆนะ แต่ถ้าแม่ปิดเน็ตนี่ ซวยเลยขออนุญาตนะครับ ถ้าผมไลฟ์ก็ดีนะ ให้แม่เขาดู ว่าผมแบบไม่ให้แม่เขาปิดเน็ต อ้าว
เอ้ย
อ๋อ คนนี้ออก คนนี้ออก
น้องโหวตไอ้ตัวสีนั้นแล้ว
โอ้ เสียดายไม่ได้สีเหลือง ผมว่าอย่างนี้ก็ยังดีอยู่นะ
เข้าอุดตันไหมครับเข้าอุดตันไหมครับ
หรือว่าลองนี้ดี ไม่เอาไม่เอา
มีถอดเสื้อด้วย
ไหน อ้าว มีเด็กถือโถส้วม เฮ้ย ขัวไข่เหมือนกันเลย ท่ออุดตันเหรอ
เออ แล้วก็มาจิ้มตัวเอง
เดี๋ยวเล่นแมปนี้เสร็จแล้ว จะปิดคลิปเลยดีไหม
ก็
หรือว่าจะไปเล่นแมปอื่นต่ออีกสักตาหนึ่ง
โอ้ได้เป็นคิวเมทอ่ะ
โอ้แล้วบอกทำไมอ่ะ บอกก็บอกไป
โอ้ยเด็ดเอ้ย
โอ้ยแหลกแหลก น้องออกเลยเดี๋ยวพี่เล่นเซิร์ฟอื่นให้ เอาไป
ไม่ เซฟนี้แหละ
เซิร์ฟนี้ เดี๋ยวพี่เอาเซิร์ฟ เดี๋ยวพี่หาเซิร์ฟอื่นให้ ไปนะครับ เดี๋ยวผมออกละ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนเข้าเซิร์ฟอื่น อ้าวคุณผู้ชมผมเจอ bug ที่ดี <laughs> โอเคนะครับ น้องที่ดูดซ่วมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวอัดกันอีกสักตาหนึ่งนะฮะ ตาสุดท้ายละ จะไวจะช้าจะ อ๋อ speed คูณ1นี่ดีนะมันไม่ค่อย lag แต่เท่าที่ว่านะ เมื่อไหร่เขาจะเริ่มกัน เรียบร้อยแล้ว สงสัยเขาอ่านแชทอยู่หรือเปล่า น่าจะไม่ได้อ่าน
ขอให้ได้เป็นขอให้ได้เป็น
น้องไม่ต้องอธิษฐาน ไม่ต้องอธิษฐาน เดี๋ยวอธิษฐานก็ไม่ได้อีกอ่ะ ขอเถอะ อย่าให้แม่ปิดเน็ตตอนนี้ มาพี่พามาเล่นแบบนี้มั่ง
มีทางมืดอะ
พี่ก็มี พี่มีอันนั้นด้วย เสร็จไป
โอ้
ที่สีขาวจะรอกดปุ่มเหรอ ปิ้ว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 เอ้ยปิ้วปิ้วปิ้วยิงมั่วๆเลยปิ้ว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 เอ้ย อะไรเนี่ย เอาโหวตน้องออกไปเลย
คือน้องจะโหวตไอ้สีนี้อ่ะมันเป็น
โอ้ยโอ้ยตีลังกาอีกก็ น้องอะไรตีลังกาอีกก็เหอะ อ่ะโหวตน้องอ่ะ
โหวตน้องไม่ได้
ไม่รู้มีคนโหวตน้องหรือเปล่า เผื่อน้องเป็นไงน้องไม่ได้บอก
ไม่ได้เป็นเราเป็นคิวเมนี่
เพิ่งจะมาบอกตอนนี้ พวกเราโหวตกันไปหมดละ โหแล้วโหวตก็เยอะด้วยโอ้ยเอ้ย
เอาไม่ได้เป็น
แต่พี่โหวตน้องไปคนหนึ่งพี่โหวต skip อ่ะล้อเล่น โหวตน้องอ้าวน้องไม่ได้เป็นจริงๆด้วย ก็น้องอะปั่นคนอื่นเขาจะทำงานเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพี่ยังยิงจรวดไม่เสร็จเลย ปะลิ้ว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  ปะลิ้ว ไป โอ้โหไม่อยากเข้าห้องไฟเลย ห้องไฟได้ข่าวว่าเป็นห้องที่แบบ เป็นแบบโรงเชือดเลยก็ว่าได้ ห้องไฟเป็นห้องโรงเชือดเลย ไป ตุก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 ว้าย ตุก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  เฮ้ย ไม่ได้เป็น
บอกแล้วไม่ได้เป็น
อ้าว เอาสีขาวเจอนี่ นี่ปะ
ใครเป็นอ่ะ
ผมว่านะสีเขียวอ่อนเป็น โอ้ยแล้วเวลามันก็เยอะด้วยโหวตเถอะ ได้โหวตแล้วอ้าวไม่โหวตสีแดงอะ
ก็น้องมีคนโหวตเองเขาโหวตสีแดง
อ้าวน้องยังไม่ตายเหรอ
ตาย
ผมว่านะสีเขียวอ่อนแน่เลย มันไปฆ่าแล้ว report เองอะ ขอละอย่าแบบเจอศพเถอะ
พวกเราจะทำทาร์ก เจ้ากดปุ่มอะไรนักหนา
เอ๊ะแต่ว่าผมว่า
เอ้ย
คนนี้ไม่น่าจะเป็นนะ ผมมีคู่หู buddy แล้วไป มาเร็วมาเร็วเร็ว ไปดิ buddy ของเรา ไหลฉันไม่โหวตนายแล้วมาเร็ว มาเร็ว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  ปลอดภัยนะ อุ๊ย โอเค
ใครเป็น
ยังไม่มีคนตาย ไม่ อ่ะตะกี้บอด สีเขียวอ่อนไม่ได้เป็น สีเขียวอ่อนปลอดภัย อุ้ย กดผิดอีก จุ๊บ เอาออกไปแล้ว คู่หู buddy เรา โถเอ้ย buddy เราออกไปแล้ว ใช่ อ่ะ <laughs> เดี๋ยวโหวตเขาไป เดี๋ยวค่อยโหวตนะ เขาโหวต skip โหวต skip กันหมดเลย ไม่แน่ใจนะว่าสีเขียวอ่อนไม่ได้อ่านแชทเลย เขาเป็นเหรอ ผมอยู่กับ impostor เนี่ยนะ ผมให้ impostor ไว้ใจผมเหรอ ผมไว้ใจ impostor อย่างนั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่นี่ห้องเชือด เอ๊ะ ปลอดภัยใช่ไหม เอ๊ะ ปลอดภัยนะ ไม่ใช่อยู่ดีๆทำ task เสร็จแล้วมาเชือดนะ พูดไม่ทันขาดคำ โดนเชือดอยู่ในห้องไฟ สีดำ นายเชื่อฉันไหม เดี๋ยวเพิ่งเจอศพก่อน อ่ะ task เสร็จแล้ว แต่จะตัดต่อให้ ปิง เนี่ย ตัดต่อให้แล้ว น่าสงสารน่ะ โอ้ ว่าไงเพื่อน น่าสงสารอ่ะ น่าสงสารศพ เดี๋ยวขึ้นอีโมจิร้องไห้ไว้ ปิง สองรอบเลยอะ น่าสงสาร กดไลค์ด้วย กดไลค์ด้วย น่าสงสารมากอะ ผมโดนเชือด ในห้องที่ไม่มีใครมา แต่ถ้า impostor ตัดไฟนี่ก็ดีนะ สีขาวแก แกฆ่าฉัน สีขาว เออแน่ แน่ นี่ครับคุณผู้ชม ได้เวลาปิดคลิปเพียงเท่านี้แล้วครับ ขอกลับ bye bye ขอกลับสวัสดีอะไรหรอ bye bye ครับ ปิดละ bye